อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้พายุ เตี้ยนหมู่ เข้าประเทศไทย ว่าฝนตกหลายค่ะ ย่านนะคะ เมื่อคืนก็นอนบ่หลับเลยอ่ะ อุ๊ยวันนี้ฝนตกพายุเข้า สองมือแล้วหาวนอนไม่หลับเลย ดื่มกาแฟกันยามเช้า สวัสดีจ้าพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ มื้อนี้สิพามาโชว์บรรยากาศเย็นสบายฝนตกพายุเตี้ยนหมู่เข้าจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศ ท้องทุ่งไร่นาหน้าร้านเสริมสวยพิสุทากันจ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปกันเลยจ้า จิบกาแฟก่อนพี่น้อง อ่าชื่นใจไปชมกันเลยจ้า วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนกันยายนจ้า พี่น้องพายุมันกะ คือสิแนมเห็นเมฆลอยตามอะค่ะ เป็นร่องฝนเนาะเห็นไหมคะ ติดต้นไม้เลยอย่างนี้ค่ะเมฆ ลอยตามๆเมฆลอยตามๆมาสั่น พายุมันก็ทิศ ตะวันออกเฉียงใต้เมฆก็จะลอยขึ้นไปทางด้านเหนือจ้า กลุ่มเมฆก็สิ ตามพี่น้อง เหมือนกับว่าเราเอามือไปจับได้อะแหม นี่ค่ะ ก้อนเมฆเป็นปุย ลอยบ่ฮู้ว่าสิแนมเห็นบ่บุเนาะ แต่สิลอยลอยเป็นมวลไปนะอากาศยามเช้าพี่น้องสดชื่น เช้าของวันเสาร์นะคะวันนี้ ที่ ห้วยทับทันศรีสะเกษ พายุเตี้ยนหมู่ ตกแบบนี้เหมือนไม่แรงนะจ๊ะ แต่แบบสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศ สบายสบายวันพายุเตี้ยนหมู่เข้าประเทศไทย บันทึกไว้เป็นความจำจ้า สองวันแล้วฝนตก ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย